แล้วผมได้ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาได้ไปลองตั้งค่าปุ่มยิงนะครับ ให้กลายเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็คือแบบ คือคุณเลื่อนขึ้นก็คือยิงเลื่อนลงก็คือยิงเขาบอกว่ามันรัวมากผมก็เลยมาลองทำดูผลลัพธ์ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ จัดให้เขาหน่อยระยะ โอ้โห นี่ไงแล้วโดนเฉย โอเคได้อยู่ 2 3 4โอ้ 5โอ้ สวย นี่ไงสกอร์เมาส์หนึ่งไป ตาย โอ้เย็บเยอะเลย อะไรสกอร์เมาส์โอ้โห แล้วยิงได้ด้วย คนนี้โหด คนนี้คน บุกเหรอ คนพวกนี้คน เราช็อตดักไว้ก่อน ช็อตเบรกไม่ให้เข้า ชุบหมอชุบหมอตาย คน เฮ้ย มีไหมโอ้โหรูดหายหมด จังหวะนี้ หมอหน้าด้าน เราก็หน้าด้านกลับแอบทางเฮ้ย อยู่ นี่ไงจำได้ป่ะคุณสกาน้อย